18 ลวดตัวนำไฟฟ้าได้มากที่สุดตัดช้อยก่อน ตัดช้อยก่อน ขอสัญลักษณ์ธาตุด้วยทองแดง ทองแดงสัญลักษณ์ธาตุคืออะไรเงินสัญลักษณ์ธาตุคืออะไรตัดช้อยก่อนทองแดงกับเงินสู้เงินไม่ได้ตัดไปแล้วเหลือ 50-50 ถ้าหนูเหลือ 50-50 แล้วจำไม่ได้หรือคิดไม่ออกจริงๆครูแนะนำว่าให้กาไปเลยสักข้อค่ะหนูจะได้ไม่เสียเวลากับข้อนี้ จะได้ไปโฟกัสกับข้ออื่น นำไฟฟ้าเวลานำไฟฟ้าควรมักจะสอนว่ามันเหมือนกระแสน้ำค่ะกระแสไฟฟ้าให้นึกถึงท่อน้ำเลยนำไฟฟ้าได้มากที่สุดก็คือน้ำที่สามารถไหลผ่านท่อได้เร็วที่สุด น้ำไหลผ่านท่อน้ำไหลผ่านท่อได้เร็วที่สุดนั่นคือนำไฟฟ้าได้ดีที่สุดคิดแค่นี้เลย อย่างแรกคือหนูต้องรู้ว่ามันขึ้นอยู่กับชนิดของลวดเนาะอย่างที่หนึ่งขึ้นอยู่กับลวด ลวดเนี่ยมันไม่มี อะไรมากก็คือต้องรู้ว่า CU ทองแดงเก่งมาก Ag Ag คือเงินลวดเนี่ยไม่มีใครสู้ Ag ได้ Ag คือเงินเป็นโลหะที่นำไฟฟ้าได้ดีมาก คราวนี้นึกถึงท่อน้ำค่ะถ้าเรามีน้ำอยู่ปลายท่อแล้วอยากให้มันไปอีกทางนึงไปถึงปลายสายอันไหนน้ำไหลได้เร็วที่สุดอันนั้นนำไฟฟ้าได้ดีที่สุดอย่างเช่นพื้นที่หน้าตัดพื้นที่หน้าตัดคืออะไรเอ่ยก็คือ นี่คือนึกถึงท่อเนาะนี่คือท่อพื้นที่หน้าตัดก็คือเหมือนท่อใหญ่ท่อเล็กอย่างเงี้ยงั้นแบบนี้คือท่อใหญ่ถ้าเป็นแบบนี้คือท่อเล็กหนูคิดจากความเป็นจริงเลยว่า แบบไหนที่น้ำมันจะไหล ได้เร็วกว่ากัน แบบไหนนึกถึงเรามีน้ำเนาะน้ำของครูวันก็จะเป็นแบบเคมีนิดนึง H2O <laughs> โอเคน้ำก้อนเนี้ย ถ้ามันไปถึงปลายทางได้เร็วอันนั้นนำไฟฟ้าได้ดีเพราะฉะนั้นพื้นที่หน้าตัดใหญ่ มันจะนำไฟฟ้าได้ดีกว่าแต่ข้อนี้พื้นที่หน้าตัดเท่ากันก็ไม่ต้องเอามาคิด คราวนี้อีกอันนึงคือความยาวค่ะความยาวอันนึงคือยาว2เซนติเมตรอีกอันนึงคือยาว5เซนติเมตรพื้นที่หน้าตัดเท่ากันแต่ ยาวกว่ามากอะสมมุติมันเท่ากันนะยาวกว่ามากแบบนี้ เพราะฉะนั้นคิดเหมือนเดิมค่ะว่าน้ำอยู่ปากท่อเหมือนกันอยู่ฝั่งนี้เหมือนกันค่ะ อันไหนไหลไปถึงวิ่งถึงปลายทางก่อนแล้วชนะ อันนั้นนำไฟฟ้าได้ดีกว่าเพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่มีปัญหาเนาะก็คือ ตอบข้อ3ค่ะตอบข้อ3